แม้จะต่างที่มา แต่จุดหมายข้างหน้าล้วนเป็นสิ่งเดียวกัน คือการได้ก้าวสู่รั้วมหาวิทยาลัยที่ให้มากกว่าความรู้ในตำรา
คณะการแพทย์แผนจีน มหาวิทยาลัยหัวเฉียวเฉลิมพระเกียรติ
คณะที่มีหลักสูตรการเรียนการสอนการแพทย์แผนจีนด้วยภาษาจีน นอกประเทศจีนแห่งแรกของโลกค่ะ
ศาสตร์การแพทย์แผนจีนที่ยิ่งใหญ่ ที่อยู่เคียงคู่กับประวัติศาสตร์ของแผ่นดินจีนมาช้านาน ที่ประกอบไปด้วยบรรดาเหล่าแพทย์จีนที่มีความสามารถและมีคุณธรรมสูงส่งอยู่หลายท่าน ซึ่งที่จะกล่าวในที่นี้ก็คือ ซุนซือเหมี่ยว ซุนซือเหมี่ยวเกิดในช่วงปีคริสตศักราช 581 เกิดในครอบครัวที่ยากจน เป็นคนที่ร่างกายไม่แข็งแรงมาตั้งแต่เด็ก ค่าใช้จ่ายส่วนใหญ่จึงตกไปอยู่ที่ค่ายาในการรักษาอาการป่วยของเขา ซุนซือเหมี่ยวเป็นเด็กที่มีความฉลาด มีความขยัน ใฝ่รู้ใฝ่เรียน ตอนอายุ 7 ขวบ เขาก็สามารถท่องจำบทความที่มีอักษรมากเป็นพันคำได้อย่างขึ้นใจ พออายุ 20 เขาก็เริ่มรักษาให้กับชาวบ้านที่อยู่ใกล้เคียงได้ สมัยราชวงศ์ถัง ฮองเฮาของฮ่องเต้หลี่ซื่อหมินได้ท้องมา10 กว่าเดือนแล้ว แต่ยังไม่คลอดสักที มีแพทย์หลวงมาดูหลายคนแต่ก็ไม่หาย ฮ่องเต้จึงได้เชิญซุนซือเหมียวให้เข้ามาในวัง แต่เนื่องจากสมัยก่อนมีธรรมเนียมที่ว่าหนานหยู่โซ่โซ่บุชิน ชายหญิงจะไม่แตะต้องตัวกันถ้าไม่ใช่ญาติกัน และซุนซือเหมียวเองก็เป็นแค่สามัญชน ยิ่งไม่สามารถเข้าใกล้ได้ ฟังอาการจากนางสนมที่ใกล้ชิดเท่านั้น ดังนั้นจึงได้ให้นางสนมใช้เส้นด้ายสีแดงผูกที่ข้อมือของฮองเฮาและลากผ่านม่านออกมา จึงเป็นครั้งแรกที่เริ่มใช้หยินเซียนเจิ้นหม่ายในการวัดชีพจรจากเส้นด้าย เมื่อวัดชีพจรเสร็จแล้ว จึงได้ให้คนสนิทของฮองเฮาฝังเข็มตามตำแหน่งที่ตนบอก เมื่อปักลงไปเพียงแค่จุดเดียว ก็ได้ยินเสียงทารกร้องนั่นเอง ฮ่องเต้จึงอยากให้ซุนซือเหมียวมาทำงานรับใช้ในวัง แต่ทว่าซุนซือเหมียวก็ปฏิเสธ เขาอยากช่วยเหลือผู้คนที่ลำบากในที่ต่างๆมากกว่า
ซุนซือเหมียวให้ความสำคัญกับการศึกษาตำราการแพทย์โบราณเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะเรื่องแนวความคิดด้านจรรยาบรรณทางการแพทย์ การช่วยคลายทุกข์ให้กับคนไข้เป็นหน้าที่อย่างหนึ่ง เราจะต้องไม่เรียกร้องอะไรจากคนไข้ รักษาเขาโดยไม่คาดหวังชื่อเสียง ลาภยศ และไม่แบ่งแยกชนชั้น เขาได้สำเร็จปรัชญาความคิดทางด้านจริยธรรมทางการแพทย์ โดยมีการบันทึกในตำราที่มีชื่อว่า ต้าอีจิงเฉิง ซุนซือเหมียวยังได้อุทิศตัวเองให้กับการศึกษายาจีน การศึกษาของเขาเป็นผลงานที่เป็นรากฐานที่สำคัญให้กับการแพทย์แผนจีน ตามที่มีบันทึกไว้ในตำราที่มีชื่อว่า ฝาสี่จื้อจวนเอ้อ และเขาได้เริ่มเสนอวิชาใหม่ๆ ที่ไม่เคยมีมาก่อน อย่างเช่น สูตินารีเวช กุมารเวช ซุนซือเหมียวถูกยกย่องให้เป็นเย่าหวาง
นอกจากทำหน้าที่เป็นหมอรักษาคนแล้ว เขาก็ยังเขียนตำราอีกหลายเล่ม เช่น เชียนจินเหย่าฟาง เชียงจินอี่ฟาง โดยทั้งสองตำรานี้จะถูกเรียกรวมกันว่าเชียนจินฟาง เป็นหนังสือยาจีนที่โด่งดังมากในช่วงราชวงศ์ถัง ถูกขนานนามว่าเป็นหนังสือเล่มแรกที่เกี่ยวกับหลินฉวงอี้เสป๋ายเคอฉวนชู ที่ส่งผลกระทบต่อการแพทย์ในยุคถัดมาเป็นอย่างมาก ในปีค.ศ. 682 ซุนซือเหมียวได้เสียชีวิตลงโดยมีอายุยาวนานถึง 102 ปี ตลอดช่วงชีวิตของเขา เขาดำรงตนเป็นหมอผู้มีคุณธรรมและจริยธรรม ยึดมั่นในจรรยาบรรณ รักษาคนไข้โดยไม่คาดหวังชื่อเสียง ลาภยศ ไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆ จึงทำให้เขาเป็นที่ยอมรับและยังถูกกล่าวถึงมาจนทุกวันนี้